น้อยกับแม่ที่อัปลักษณ์สำหรับผีร้ายสองตนนี้ต้องจับมาเป็นแพ็คคู่ครับ เพราะเป็นแม่ลูกกันมาร์กาเร็ตเชลเบิร์นหญิงที่มีความสูงเพียงแค่ 3 ฟุต ประกอบอาชีพเป็นนักแสดงในคณะโชว์ของแปลก ถูกเพื่อนร่วมคณะที่มีความสูงผิดปกติข่มขืน จนทำให้เธอตั้งท้องและคลอดลูกชายที่มีน้ำหนักตัวมากถึง 300 ปอนด์ เด็กยักษ์คนนี้มีชื่อว่าฮาโรครับ นอกจากสภาพร่างกายที่ใหญ่โตกว่าเด็กในวัยเดียวกันแล้วฮาโรยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนรู้ทางสมอง จะว่าเป็นออทิสติกก็ไม่เชิง เพียงแต่เขาเป็นเด็กที่เรียนรู้ช้า อารมณ์ร้อน และโมโหง่าย จนมาวันหนึ่งคนในคณะโชว์จับตัวมาร์กาเร็ตไปซ่อนไว้ในถุงกระสอบเพื่อหวังที่จะแกล้งแฮโร แต่มาร์กาเร็ตกลับขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตลงในถุงกระสอบนั้น แฮโรเห็นเข้าจึงคลุ้มคลั่งคว้าขวานไล่สับคนในคณะ แล้วนำชิ้นส่วนไปตั้งไว้บนตู้โชว์ หัวหน้าคณะรู้เรื่องเข้าก็โมโหจนขาดสติ จากการสูญเสียบุคลากรในการแสดงไปเป็นจำนวนมาก จึงสั่งการให้ลูกน้องหั่นร่างของแฮโรออกเป็นชิ้นๆ ในขณะที่ยังมีลมหายใจ